ครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านจ้าวันนี้ มาพบกับน้องบัวงามนะคะ ดูน้องเต้นก่อนนะคะดูน้องเต้นก่อน พรุ่งนี้น้องบัวงามจะเปิดร้านเปิดตลาดนะคะ ตั้งแต่5 โมงเป็นต้นไป วันนี้ขอหยุดอีกวันหนึ่ง พรุ่งนี้ น้องบัวงามทนไม่ไหวนะคะพรุ่งนี้ต้องได้กินแน่เลยนะคะ แต่วันนี้น้องก็ไปวันเกิดของ แฝดนะคะแฝด ไปเสาร์อาทิตย์ไป2 วัน รู้สึกว่าน้องจะพุงกลางกลับมาเลยนะคะพุงกลางกลับมาเลย อิ่มแบบสุดๆเลยนะคะ วันนี้น้องก็ไปนะคะ แต่พรุ่งนี้น้องไม่ได้ไปจ้าพรุ่งนี้เป็นวันจันทร์นะคะ บ้านแฝดไม่ได้ ขายผลไม้ น้องก็จะอยู่บ้านขายผลไม้เองนะคะพรุ่งนี้เริ่มตั้งแต่5 โมงเป็นต้นไป น้องบัวงามจะมาเปิดร้านเปิดตลาดนะคะ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับแม่ก่อน ครับ ครับสวยๆด้วย ครับสวยๆสวยๆเลย สวยๆเลย ถึงดินเลย ครับ ครับก่อนลูก ครับ ครับ ไม่สวยเลย ไม่ถูกใจแม่เลย เอาสวยๆดี สวยๆเหมือนทุกวันน่ะ ที่เราเปิดร้านขายผลไม้น่ะ เอาแบบนั้นเลย เร็ว เดี๋ยวไม่ให้กินผลไม้นะ ไม่ได้เอามา เดี๋ยวลงไปกินน้ำแล้วค่อยกินผลไม้ที่บ้านเสร็จแล้วก็ขึ้นมานอนเนาะ เดี๋ยวค่อยให้น้องเซเว่น ขึ้นมาเอากระปูลุน ขี่ลงไปกินน้ำกินน้ำเสร็จแล้วก็กินผลไม้ที่บ้าน แม่ควานซื้อไว้อยู่นะคะแม่ควานแล้วก็ได้มาจากบ้าน ซุ้มเขียวด้วยเนาะ เรามารวมกัน กินรวมกันก็จะได้ ไม่อิ่มแต่ก็พอบรรเทาได้นะคะ ไม่อิ่มแต่ก็พอบรรเทาได้ เพราะว่าน้องก็ได้กินรองท้องมามั่งแล้วนะคะ ที่สมเขียว กลับมาตอนเย็นก็กิน อีกประมาณสัก2 เข่งใหญ่ๆก็คงจะได้ปล่อยให้น้องนอนเนาะ พรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้วันที่6นะคะแม่ควานจะเปิดร้านเปิดตลาดให้กับ น้องบัวงามได้กินได้ทานผลไม้หวานๆนะคะ วันนี้คงอิ่มมาจากบ้าน บัว บ้านบัวบานแล้วแหละวันนี้รู้สึกว่าจะ ร่าเริงนะรู้สึกว่าจะร่าเริง รู้สึกว่าจะร่าเริงหน่อย อาบน้ำเนื้อตัวสะอาดเชียว ไปกับน้องลักกี้อีกนะคะตามเคยนะคะวันนี้ ไปกับน้องลักกี้รู้สึกว่าเขาจะติดกันแล้วนะคะติดกับน้องลักกี้แล้ว พอออกไปไม่เห็นน้องลักกี้นะคะจะ ส่งเสียงร้องคำรามเหมือนกับว่าคิดถึงน้องลักกี้เนาะคิดถึงน้องลักกี้ ติดกันแล้วเดี๋ยวนี้ หนุ่มเหนือกับสาวเหนือนะคะมาเจอกันที่อีสานใต้ แต่ไม่รู้จะ อู้ภาษาเหนือหรือเปล่านะคะตั้ง กลับมาเจอกันอยู่ที่อีสานใต้นี่แต่ไม่รู้ว่าจะอู้ภาษาเหนือหรือเปล่า อีกไม่นานคงลืมแล้วมั้งภาษาเหนือ อู้เหนือดีกว่าเนาะน้องบัวงามเนาะเพราะดีเนาะ คนเหนือ อู้เพราะ แต่พอมาอยู่อีสานใต้เราจะพูดอีสานใต้ บางท่าน ที่อยู่ภาคเหนือก็อาจจะฟังไม่รู้เรื่องเนาะ บางทีก็จะมีปนภาษา ภาษาอีสานมั่งภาษาส่วยมั่งภาษาเขมรมั่งนะคะ อยู่อีสานใต้มีหลายภาษามากเลยนะคะ ตอนนี้น้องคงจะงงอยู่นะคะน้องคงจะงงอยู่ ทำไมไม่มีคน อู้ภาษาเหนือกับน้องเลยมีแต่คนพูดภาษาอะไรไม่รู้ฟังไม่รู้เรื่องน้องอาจจะคิดอย่างนี้นะ ช่วงที่เราเอาลงมาเนาะ เอาลงมาน้องก็อาจจะฟังไม่รู้เรื่องเป็นบางคำนะคะเวลาสั่งก็อาจจะยากหน่อยนะคะเวลาบอกก็อาจจะ ยากหน่อยเพราะว่าสับสนกับภาษาที่คุยกัน อีกไม่นานนะคะอีกไม่นานน้องคงจะฟังรู้เรื่องเนาะ อีกไม่นานน้องคงจะฟังรู้เรื่อง เดี๋ยวไปกินที่บ้านดีกว่า เดี๋ยวไปกินผลไม้ที่บ้านดีกว่าครับก่อน ครับครับโอ้เก่งมากเก่งมากเก่งมาก เก่งจังเลย ลูกหลานตาลุนนี่เก่งจังเลยนะคะ <laughs> สั่งยังไงก็เป็นอย่างนั้นนอกจากมีผลไม้ให้กินนะคะถึงจะสั่งน้องได้ หรือว่าจำเสียงแม่ควานได้แล้ว มั้งถึงแม่ควานสั่งได้เนาะ สงสัย จำเสียงแม่ควานได้แม่ควานก็เลยสั่งเขาให้สวัสดีขอบคุณก็ น้องก็เลยทำตามนะ เดินเดิน ตั้งแต่เสาร์อาทิตย์นี้เดินไปซุ้มเขียวเช้าเย็นเช้าเย็น ไปกับน้องลักกี้ ทุกวัน ตอนเช้าก็ไปตอนเย็นก็มา ก็ระยะทางจากบ้านของ คุณปู่ลุนเนาะไปที่ ศูนย์คชศึกษาซุ้มเขียวนะคะก็2 กิโล ไปกลับก็4 กิโล ตอนไปนะคะตอนเช้านี้ท้องเบาหวิวนะคะพอตอนเย็นกลับมานี่ท้องหนักตึ้งเลยนะคะ <laughs> ท้องหนักตึ้งเลย แต่ก็เวลาเดินมานะคะเวลาเดินมาก็ ย่อยมาเรื่อยๆกว่าจะถึงบ้าน มาถึงบ้านก็กินได้อีกนะมาถึงบ้านก็กินได้อีก เพราะว่าระยะทางที่เดินมานะคะระยะทางที่ขากลับ2 กิโลนี้ย่อยไปได้เยอะเหมือนกันนะคะ พรุ่งนี้แม่ควานจะพาน้องเปิดร้านเปิดตลาดเริ่มตั้งแต่5 โมงเป็นต้นไปนะจ๊ะแม่จ๋า น้องบัวงามนี่นะคะคือที่หลับที่นอนของน้องเพราะว่าตอนนี้เราไม่มีที่สำรองไว้เลยถ้าจะเดินไปหา น้องแตงโมหาพี่แตงโมก็จริงนะคะแต่ ที่บ้านของพี่แตงโมก็ยังไม่มี โรงนอนของน้องเลยนะคะก็มีแต่โรงของ พี่แตงโมเนาะ ก็มีแต่ของพี่แตงโมแต่ของน้อง บัวงามยังไม่มี แต่น้องยังไม่ได้เข้างานนะคะน้องยังไม่ได้เข้างานเข้าโครงการก็เลยน้องยังไม่มีที่ดิน ที่ทางโครงการเขาจะแบ่งให้พอที่จะได้สร้างบ้านก็คงจะเบียดอยู่กับพี่แตงโมไปก่อนหลังจากที่ทำ พิธีประชิประชะเสร็จเรียบร้อยเนาะ ทำประชิเรียบร้อย สู่ขวัญต้อนรับน้องบัวงามเรียบร้อยเราก็จะได้ บางทีเราก็จะได้โยกย้ายพาน้องไปอยู่กับพี่แตงโมหรือไม่ก็ พ่อพลายมะเหล็กเนาะพ่อพลายมะเหล็ก อาจจะได้ไปเจอกันอยู่ที่นู่น เป็นบางครั้งหรือเปล่าก็ยังไม่รู้บางทีก็ คุณตาลุนเหนื่อยๆแกก็คงไม่ได้ เอากลับ ก็ฝากไว้กับพี่แตงโมอยู่ที่นู่นฝากไว้กับพ่อพลายมะเหล็กอยู่ที่โน่น สวัสดีจ้า สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านจ้า โอ้ยฝนจะตกอีกแล้ว น้องบัวฝนจะตกอีกแล้วครับ แต่เมื่อคืนฝนตกแรงมากเลยนะคะเมื่อคืน ฝนตกแรง แต่น้องก็นอนนะคะ แต่น้องก็นอนนี่นะคะ น้องจะนอนอยู่ฝั่งนู้น ฝั่งนู้นก็มีฝนตกกับฝน
สักให้ด้วยดิ
เออ
มาอยู่ได้เลย
ไอ้ใบมาคลังโจร
เราไปทางตรงนู้นไปตัวกูได้ไงตัวหัวกลับอะไรไป
เทงไอ้ใบก็มาเตียงมาละก็มาคลังอยู่โปเสียบอยู่เพื่อไอ้นะ
กับพออยู่เยอะมาก
นี่
ก็ล่าง
นะคะ
เออ
ควานตั้มมารับน้องลงไปนอนที่นู่นนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็มืดฝนอยู่นะคะ มืดฝน เมื่อวานน้องนอนตากฝนเพราะตกตั้งแต่หัวค่ำเลยนะคะ ประมาณ5 โมงกว่านี่ฝนตก ตกแรงลมแรงควานตั้มก็เลยกับควานพุทธก็เลยไม่กล้าขึ้นมาเอานะคะ ไม่กล้า ฝนจนดึกนะคะฝนจนถึงดึกเลย5 ทุ่มยังไม่หยุดฝนเลยนะฝนยังตกอยู่เลยวันนี้ ฝนท่าทางเหมือนฝนจะตกอีกแล้วนะคะ ควาน พ่อควานตั้มก็เลยมารับน้องเนาะมารับน้องลงไปนอนด้วยกับน้องลักกี้ ไปเป็นเพื่อนนอนกับน้องลักกี้
อยู่เหมือนกันแหละครับแต่ก็ยังมีเพื่อนอยู่นะ
<laughs> เออถึงอยู่คนเดียวเนาะอยู่คนเดียวก็ร้องหาเพื่อนไม่กลัว แต่ไปอยู่กับน้องลักกี้มีเพื่อนเยอะก็คงน้องคงไม่กลัวนะคะ น้องคงไม่กลัว
หน่อยเบียดเบียดกันก็ไม่เป็นไร
เออเบียดเบียดกันก็ไม่เป็นไรขวัญตามว่า <laughs> เบียดกันหน่อยก็ไม่เป็นไรนอนนอนเบียดกันนั่นแหละอุ่นดี เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนเนาะ
เขาที่เขาทางค่อยทำบ้านให้
ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝน <laughs>
ไปทำบ้านให้บัวงาม
อ๋อขวัญตั้มบอกว่า
หาพื้นที่ก่อน
ให้เข้าที่เข้าทางก่อน
ให้ตะลุนแกหาพื้นที่ก่อนค่อยทำ
โอ้ตะลุนยังไม่มีที่
ยังไม่มีที่
ยังไม่มีที่เลย ยังไม่มีสวนที่ว่างเลย
เบียดเบียดเหลือเกิน
สมกันแล้ว
ต้มแล้วบีเจอ ให้กับต้มไปจูหน่อย เบียดไหนจะได้อะไรไหม
อันนี้จิไปส้มอูกี เธอยายนั่นเต้ละบ่ ก็อบจบ้าก็ เออไงกลอยดิ่งพาจี
ไม่ต้องโก้ให้กับก้อยโตเลยครับดูไม่กัน
ยูมาให้โตมาให้ปะโตบ่ขอบมาให้
ไม่รถก็แจ๊กโดไปเราไปลองจ่ายดู มันไม่ได้กับเจ้าไม่ปืน
โอ้ยโอ้ยฝนตก วิ่งเลยบัววิ่ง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  ฝนตกอีกแล้ว พอดีควาญตั้มกับควาญพุทธนะคะ มารับน้องไปนอนด้วยนะคะ เพราะว่าน้องยังไม่มีโรงนอนเนาะ ยังไม่มีเรือนนอน เดี๋ยวเราจะเอาไปนอนที่บ้านของน้องลักกี้ พ่อควาญมารับไป เห็นมืดๆ ฝนก็เลยเป็นห่วงน้องนะ มาเป็นห่วงน้อง บลอย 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 นี่เป็นภาษาส่วยนะคะ บอกให้น้องวิ่งนะ เดี๋ยวฝนเปียก <laughs> นี่วันนี้ไปนอนกับสาวนะคะ วันนี้ไปนอนกับสาว รู้แล้ว โซ่ตก โซ่พี่บัวตก เอ้ย หนักเหมือนกันนะคะ ยิ่งกว่าทอง 10 บาทอีก <laughs> ใครมีทองเส้นใหญ่เท่าโซ่ช้าง ใครจะกล้าใส่เนาะ ไปนอนกับลักกี้ดีกว่า กับพี่โดโด้ กับปลาเข็งน้อย แต่ที่งานศพเขาไม่ได้เปิดเพลงเสียงดังเนาะ น้องคงจะนอนหลับอยู่ เพราะว่าบ้านควาญตั้มกับบ้านงานศพนะคะ จะติดกันเลย วันนี้บัวงามมานอนกับสาว จะหลับไหมเนาะ วันนี้จะนอนหลับไหมเนาะ วันนี้ก็ไปเที่ยวบ้านซุ้มเขียวทั้งวันนะคะ ไอ้มา นี่ใบโยดาเลยจน ถึงแล้วนะคะ ถึงแล้ว แต่ควาญตั้ม โอ้โห ดูควาญตั้มบรรจุอาหารไว้เต็มที่เลยนะคะ นี่คือต้นอ้อย ต้นอ้อย และนี่ก็คือหญ้าเนเปียนะ ดู ทักทายกันกับปลาเข็งน้อย <laughs> ปลาขะแยงนะคะ ชายน้อย พี่โดโด้นะคะ วันนี้ออกงานด้วยนะคะ พี่โดโด้วันนี้ออกงานด้วย เอ้ากลิ้ง ใส่น็อตตัวยูให้แน่นหนานะคะ ใส่น็อตตัวยูให้แน่นหนา แม่จ๋าขอปิดไลฟ์นะคะ ขอปิดไลฟ์นะคะ ฝนตกแรงมากเลย จบไลฟ์นะคะ ขอลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะจ๊ะแม่จ๋า ขอบคุณมากค่ะ